คุณผู้ชมสลับอารมณ์กันหน่อยนะคะพามาดูคลิปนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูสาวรายหนึ่งเขารีวิวทางขึ้นสวนสวรรค์ที่ภูทับเบิกกะว่าจะไปชมวิวสวยๆแต่ทำไมทางขึ้นถึงยากลำบากขนาดนี้ไปชมคลิปค่ะ ทรหดอดทนสู้ชีวิตขนาดไหนคุณผู้ชมฟังเสียงนะคะทั้งเสียงเพลงที่ใส่เข้าไปรวมถึงเสียงสาวรายเนี้ย
ครับ
กรี๊ดตลอดทางน่าจะอธิบายความรู้สึกหวาดเสียวได้อย่างเต็มที่เลยนะคะคือเธอกรี๊ดตลอดทางเลยคุณผู้ชมคือทางในคลิปเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ชันเท่าไหร่นะ
อืม เออ ครับ
แต่เสียงเนี่ยมันฟังแล้วตื่นเต้น
<laughs> ก็ประมาณนึงแหละถ้าเทียบกับเครื่อง หนึ่งจุดสองเครื่องยนต์รถยนต์นะฮะก็จะมีแบบเครื่องเล็กเครื่องใหญ่เครื่องกลางเลยใช่ไหมหนึ่งจุดสอง
อ๋อ ค่ะ อืม ใช่
ก็ถือว่าเป็นอีโคคาร์
อ่าก็เรียกได้ว่าสู้ชีวิตพอสมควรเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปค่ะที่เขาถ่ายเอาไว้ขณะที่เขาไปเที่ยวที่ภูทับเบิกนะคะที่ตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยภาพที่ต้องตามลุ้นกันแทบนั่งเบาะไม่ติดคุณผู้ชมตลอดทางเนี่ยเธอบอกว่าสวดมนต์ด้วยนะ
อืม
ทำเอาหลายคนโอ้โหลุ้นจะขิดไหมเนี่ยทำไมไปสวรรค์มันลำบากขนาดเนี้ย
อ๋อสวนสวรรค์ใช่ไหมแต่ไปไปสวนสวรรค์ลำบากขนาดนี้แต่ไม่เอาไปสวรรค์นะไม่เอาไปสวรรค์
สวนสวรรค์ ไม่เอาไปสวรรค์ไม่เอาไปสวรรค์แต่จะไปสวนสวรรค์แต่เหมือนที่คุณพ่อเอกบอกนะคะว่ารถคันนี้เป็นอีโคคาร์เครื่อง หนึ่งจุดสอง เวลาขับไปมันก็จะทุลักทุเลพอสมควรเพราะว่าถ้าเกิดมองทางเนี่ยภาพซ้ายมือคุณผู้ชมคือทางค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวแล้วต้องไต่ระดับขึ้นเขาขึ้นดอยไปเรื่อยๆ
อืม ครับ กลัวว่าเครื่องจะแรงไม่พอเร่งเครื่องไม่ไหวเนาะ
ใช่เขาก็ลุ้นตามกันแล้วจะบอกว่าคลิปนี้โพสต์ในโลกออนไลน์ว่าเป็นเล่นไปคุณผู้ชมคนดูมากกว่า สองล้านหกแสนครั้งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้ามาแซวนะคะบอกว่าระวังเครื่องมันจะขิดเอานะครับ เนี่ยบางคนบอกโอ้โหเสียงนี่คือลุ้นมากครับ <laughs> บางคนบอกไม่รู้ยังไงนะไม่ต้องตกใจกู้ภัยแถวนั้นเยอะครับโอ้โหนี่อวยพรหรืออะไรคะเนี่ย บางคนบอกจะขิดเพราะเสียงผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะก็กลายเป็นการเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะทีเดียวคุณผู้ชมสำหรับสวนสวรรค์ภูทับเบิกนะคะเขาบอกว่าตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนอกจากจะมีบรรยากาศที่แสนจะสบายแล้วสูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอดแล้วยังสามารถที่จะขึ้นไปชมทะเลหมอกได้แล้วเห็นวิวทิวทัศน์ได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาด้วยก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเขามักจะเดินทางไปนะคะ
อืม อืม
ต้องบอกว่าที่สำคัญนะอาจจะต้องตรวจสอบสภาพรถด้วยนะ
ครับ
ว่าพร้อมหรือเปล่าเป็นห่วงเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเพราะว่าเราเห็นเส้นทางเนี่ย
เออ
แคบเหมือนกัน
อืมแล้ว
ไม่รู้จะสวนทางกันแล้วจะเกิดอันตรายไหมนะคะ
คดเคี้ยวแบบนี้แล้วเป็นเนินแบบนี้ทางลงเนี่ยผมก็กังวลนะ
ค่ะ อืม
ค่อยๆลงแล้วกันนะฮะระวังเบรกไหม้ด้วยแล้วกัน
ค่ะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ
ครับ